ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 64 แล้วนะครับ ที่จะเรียนรู้ไปด้วยกัน วันนี้ก็จะ coding ในส่วนของการใส่ข้อมูลลูกค้านะครับสำหรับการเปิดโต๊ะนะครับ เนื้อหาในวันนี้ก็จะรีวิว Use Case นะครับ แล้วก็รีวิว UI Design นะครับ แล้วก็มา coding ด้วยกันนะครับ Key Knowledge วันนี้นะครับ ก็จะเรียนรู้ส่วนของ Widget ที่เป็น Padding Column TextFormField แล้วก็ RaisedButton นะครับ Use Case นะครับ วันนี้เราก็จะทำในส่วนของการเปิดโต๊ะนะครับ ซึ่งการเปิดโต๊ะเนี่ยจะมีเรื่องของการใส่ตัว Customer Info นะครับ ตัว Process จะเป็นอย่างนี้นะครับ อาจจะดูรกๆนิดนึง แต่ว่าตอนเปิดโต๊ะเนี่ยก็จะมี 2 step นะครับ ก็คือการเปิดโต๊ะเนี่ยถ้าโต๊ะนี้ยังไม่เคยเปิดก็จะให้ใส่ Customer Info นะครับ ถ้าเปิดแล้วเนี่ยก็จะให้ใส่ Passcode นะครับ เพื่อที่จะยืนยันว่ารหัสของโต๊ะนั้นเป็นอะไรนะครับ ในที่นี้ก็จะใส่หมายเลข Mobile Number ตรงนี้นะครับ อันนี้กรณีที่มีคนมานั่งสั่งอาหารพร้อมกัน 2 คนในโต๊ะเดียวกันนะครับ คนแรกก็เปิดโต๊ะใส่ข้อมูลตัวเองนะครับ คนที่ 2 ก็เปิดโต๊ะแต่ว่าใส่ passcode ทั้ง 2 หน้านี้จะเข้ามาที่หน้าสั่งออเดอร์ด้วย หรือว่า search เมนูเหมือนกันนะครับ Widget Design นะครับ ก็จะมีการดีไซน์ที่เป็นลักษณะของ Column นะครับ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 แล้วก็ RaisedButton ตัวที่ 4 นะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้ TextFormField นะครับ TextFormField เนี่ยต่างจาก Text Field ตรงที่ว่ามันสามารถ validate ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ number of guests นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น RaisedButton นะครับ เดี๋ยวเรามา coding กันเลยนะครับ ก็เราจะ create ตัว new file นะครับ ตรงสกรีนคลิกขวานะครับ new file ep ที่ 741 นะครับ page.dart นะครับ มันก็จะวิ่งมาด้านล่างนะครับ แล้ว copy ตัว ep 3731 นะครับ ก็เดี๋ยว copy ตรงนี้แล้วก็ import ด้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราพิมพ์คำว่า stf นะครับ control กด enter นะครับ แล้วก็ ep 74 page นะครับ 741 page นะครับ ตรงนี้เราใส่เป็น Column นะครับ Column เป็น multiple child widget นะครับดังนั้นใส่ children นะครับ enter ทีหนึ่ง enter ทีหนึ่งครับ เดี๋ยวเราใส่ text ไว้ใน Column ก่อนนะครับ text ใส่คอมมาไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะใส่ลูกหลาย ๆ ตัวนะครับ เดี๋ยวสัก 2 ตัวก็ได้ครับ โอเค จากนั้นมาที่ main นะครับ เพื่อทำปุ่มลิงก์ไปที่ตัวหน้านี้นะครับ ก็มาที่ตัว main ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างปุ่มด้วยกันนะครับ นี่เราก็ copy ตัวนี้นะครับ RaisedButton เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ RaisedButton นี่เราเขียนบ่อยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้เป็น redirect ไปที่หน้า 741 นะครับ ตรงนี้ 741 field customer info นะครับ For open table นะครับ ตรงนี้ชี้ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ fix นะครับ import นะครับ เราก็เลื่อนไปด้านบนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวแก้เป็น reference path นะครับ จริงๆ ตรงนี้ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ แก้ reference path กรณีที่เปลี่ยนชื่อโปรเจกต์จะได้ไม่มีปัญหานะครับ ตรงนี้ใส่ dot นะครับ แล้วก็ slash เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ 74 มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราคลิกที่ตรงนี้นะครับ ก็ไปหน้าที่เราเขียนเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราลบตรงนี้ออกก่อนนะครับ ตรง Column ตรงนี้เราจริงๆต้องเป็น scaffold นะครับ เดี๋ยวเราเอา Column วิธีการลบ Column อาจจะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ คลิกที่ตรงนี้กดไปที่ไฟนะครับ อ๋อไม่มี delete นะครับ ไม่ได้ งั้นลบตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ลบตรงนี้นะครับ เราใส่ scaffold แล้วกันครับ ใส่ตรงนี้ปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ app bar นะครับ app bar นะครับ title นะครับ text นะครับ EP ที่ขึ้นมาแล้วนะครับ 74-1 นะครับ UI code UI นะครับ fill customer info นะครับ for อันนี้น่าจะยาวไปแล้วนะครับ ไม่ได้ละ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ body นะครับ แล้วก็ใส่เป็น Column นะครับ Column เป็น multiple child widget นะครับ ใส่ตัว children นะครับ ใส่ children นะครับ enter ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ Column ที่ 1 2 3 4 นะครับ Column ที่ 1 Column ที่ 1 นะครับ เป็นน่าจะเป็นตัว TextFormField นะครับ ที่ใส่ตัว name นะครับ 3 ตัวนะครับ เป็น mobile number นะครับ แล้วก็ตัว number of guests นะครับจำนวนลูกค้านะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก TextFormField ก่อนเลยนะครับ EP ที่แล้วก็เขียนไปแล้วนะครับ EP นี้เดี๋ยวเขียนอีกทีจะได้คล่องๆนะครับ ก็ TextFormField นะครับ จริงๆ text field ก็ได้นะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราต้องการ validate เลยใช้ TextFormField นะครับ TextFormField ตัวที่สำคัญนะครับ ก็จะเป็นที่เรียกว่า property ตัว input decoration on press ก่อนโทษทีครับ TextFormField ตัวที่สำคัญคือ decoration นะครับ เพื่อให้ใส่เป็น text ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ input decoration นะครับ enter ทีนึงนะครับ ใส่ property ที่ชื่อว่า label text แล้วก็ hint text นะครับ ตรงนี้เพื่อให้ text ขึ้นมานะครับ name นะครับ hint text นะครับ แล้วก็ name เหมือนกันก็ได้ครับ field name อย่างนี้นะครับ จะได้เห็นความแตกต่าง จากนั้นเดี๋ยวเราใส่กรอบให้มันนะครับ กรอบ ตัว input decoration เนี่ยกรอบมันจะเป็น border นะครับ ตรงนี้จะยาวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองพิมพ์ตามนะครับ outline border นะ outline input border นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้มีกรอบแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันยังขอบมันน้อยนะครับ วิธีการใส่ขอบของมันเนี่ยอาจจะใส่ตรง padding ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ padding นะครับ ตรงนี้คลิกไปกดไฟนะครับ แล้วก็ wrap with padding นะครับ ตรงนี้ก็จะมี 8 อยู่รอบๆนะครับ ในตัว TextFormField ตรงนี้เดี๋ยวผมขอเคาะนิดนึงนะครับ ระหว่างรอ ใน TextFormField นะครับ ก็จะมีตัวแปรนี้ name มาแล้วนะครับ ก็จะมีตัว property ที่ชื่อว่า input type name ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นตัวอักษรอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ไว้ก่อนก็ได้ครับ input type เดี๋ยวเราจะได้ KeyboardType ครับ KeyboardType นะครับ แล้วก็ input type นะครับ number เนี่ย text โทษทีนะครับ text input type นะครับ dot text แล้วกันนะครับ ต่อไปครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวถัดไปนะครับ ใส่ controller ไว้ก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวเราประกาศตัวแปรไว้ 3 ตัวเราไว้รอรับนะครับ ตรงนี้นะครับ text edit controller นะครับ declare variable นะครับ ตัวแรกชื่อตัวแปรชื่อว่า text edit controller นะครับ ก็เป็น name นะครับ name controller นะครับ เท่ากับอันนี้ตัวแปรที่ชื่อตัวแปรนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ใส่วงเล็บนะครับ เรียบร้อย แต่ตรงนี้เราใส่ text ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อให้ดูว่าค่ามันขึ้นจริงนะครับ จอแล้วกันนะครับ dot text เท่ากับจอนะครับ โทษทีครับ ต้องใช้ dot 2ตัวนะครับ dot text เท่ากับจอนะครับ ตัวนี้ ตัวที่ 2 เป็น mobile number นะครับ 085 ตัวที่ 3 เป็นจำนวนลูกค้านะครับ ซึ่งจริงๆตรงตัวที่ 3 เนี่ยยังไม่ require นะครับเดี๋ยวเรา default ไว้แล้วกันนะครับ number of controller นะครับ default ไว้เป็น 4 คนแล้วกันนะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราสามารถใส่ controller ตรงนี้ได้แล้วนะครับ controller แล้วก็เป็น name controller นะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะก๊อปนะครับ ตรงนี้อย่าลืมปิดตรงนี้ด้วยนะครับ คอมมานะครับ คราวนี้จะใส่ตัวที่ 2 นะครับ copy ตัวนี้ใส่ตัวที่ 2 เป็น mobile number นะครับ ตรงนี้ก็ mobile นะครับ เดี๋ยวสักพักเขา reload มันก็จะขึ้นค่าขึ้นมานะครับ ส่วน text input type ตรงนี้เป็น number นะครับ มันอาจจะมี phone นะครับ เดี๋ยวแต่ใส่ number น่าจะดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้ passcode ก็เป็น number นะครับ ใส่ phone เนี่ยมันอาจจะใส่ star ได้นะครับ Text edit controller ตรงนี้เป็น mobile number นะครับ Controller เนี่ยเป็น mobile number โอเคครับผม ต่อไปเป็น number of guests นะครับ เดี๋ยวเรา copy ตรงนี้มาใส่อีกรอบหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็น number นะครับ guest UMBR นะครับ number of view guest นะครับ เรียบร้อยนะครับ 3 ตัว number of guest เนี่ย เดี๋ยวเราใส่ตรงนี้เป็น 4 ตรงนี้ number of guest เดี๋ยวแก้นิดนึงนะครับ controller ผิดนะครับ ตรงส่วนนี้ไป number of guest นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะใส่ RaisedButton นะครับ RaisedButton ใส่ที่ตัวข้างล่าง Padding ตรงนี้นะครับ นี่ผมใส่ตรงนี้ทีดีกว่าครับ จะได้ไม่เวลามีเพิ่มจะได้ไม่งงนะครับ next Column นะครับ แล้วก็ Column ที่ 1 2 3 ตัวนี้ที่ 4 ที่ 4 เป็น RaisedButton นะครับ RaisedButton เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกทีนะครับ EP ก่อนหน้านี้สอนไปแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองซ้อมอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น RaisedButton นะครับ ข้างในมี parameter on press default ไว้นะครับ กดตรงนี้รับ parameter แล้วตรงนี้เป็น statement เราใส่ blank ไว้ก่อนนะครับ เพื่อใส่ในอนาคตนะครับ แล้วเราจะใช้ตัว property ที่ชื่อว่า color นะครับ ทำให้เป็นสีเขียวนะครับ color.green นะครับ โทษทีนะครับ color.green นะครับ property เดี๋ยวผมครอบมาดีกว่าครับปึ๊บ on press ก็เคาะมานะครับ เคาะมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัว shape นะครับ เราต้องการใส่ shape เป็น round rect e c border นะครับ border radius นะครับ ตรงนี้เพื่อให้โค้งๆนะครับ แล้วก็ border ตรงนี้ยากนิดนึง เมื่อกี้ขึ้นแล้วครับ circular นี่สมมุติว่าเป็น 20 นะครับ เดี๋ยวเราใส่ต่อไปเราใส่สไตล์มันให้มันนะครับ ใส่เปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนไซส์ของ text นะครับ ตรงนี้ลืมไปนะครับ ต้องเป็นชายนะครับ แล้วก็ text นะครับ อันนี้เป็น next นะครับ แล้วก็สไตล์นะครับตรงนี้ แล้วก็ TextStyle ตรงนี้ TextStyle ใช้บ่อยนะครับ font size นะครับ 20 color นะครับ dot white นะครับ เป็นสีขาวนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวฟอนต์เนี่ย 20 อาจจะเล็กไป เดี๋ยวรอ reload ดูว่าเป็นยังไงนะครับ เหมือนมี error นะครับ มันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมน่าจะลืมวงเล็บตัวหนึ่งนะครับ ก็ยัง error อยู่นะครับ คอมมา ปิด text อีกตัวหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ แต่ตรงนี้ reload มาก็จะตัวไซส์ใหญ่ขึ้น แล้วก็ฟอนต์ก็จะเป็นสีขาวนะครับ แต่ไซส์เป็น 20 ก็ไม่ใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็น 40 แล้วกันนะครับ font size ตรงนี้นะครับ ผมทำผิดนะครับ 40 เรา hot reload ด้วยนะครับ ตรงนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราทำอีก 2 อย่างนะครับ อย่างแรกคือ padding นะครับ อย่างที่ 2 คือตีให้มันเต็มนะครับ วิธีการ padding เนี่ยเราต้องการให้ขอบตรง next เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ อันแรก แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีขอบที่อยู่ระหว่างนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มขอบตรง next นี้ก่อนนะครับ ไปที่ตัว text นะครับ ที่ไฟแล้วก็ padding ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนะครับ คลิกที่ text ชี้ที่ไฟ แล้วก็ wrap with padding นะครับปึ๊บ ขึ้นมาแล้วนะครับ เรา hot reload มันก็จะมีครับ มีช่องว่างตรงนี้นะครับ 8 พิกเซลนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะให้ตรงนี้ตีเต็มนะครับ เราจะใส่ controller เข้าไปนะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับ คลิกที่ไฟ wrap with controller โทษที container นะครับ แล้ว container เนี่ยใส่ความกว้างให้เป็น infinity นะครับ ใช้ double dot infinity เราไม่กำหนดเองนะครับ เพราะว่า font screen ของแต่ละ mobile หรือว่าไม่ว่าจะโชว์บนเว็บเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ เรากำหนดอย่างนี้น่าจะ work กว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้ขอบมันไม่สวยมันเยอะไปนะครับ ตรงนี้ 20 พอแล้วครับ ความโค้งนี้นะครับ มัน 20 สักก็น่ากำลังดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ padding นะครับ edge inset นะครับ เราต้องการให้มีเว้นอนะครับ อันนี้เป็น8แล้วกันนะครับ ลองดูว่าสวยหรือเปล่านะครับ จะได้เท่าๆกันนะครับ โอเคกำลังดีนะครับ สาเหตุที่ผมไม่เอาลงมาต่ำมาก เพราะว่าเวลากดตรงนี้คีย์บอร์ดมันจะวิ่งขึ้นมานะครับ เพื่อไม่ให้ชน เราจะหลีกเลี่ยงการชนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น number ตรงนี้เป็น text นะครับ โอเค ตรง EP นี้ก็จะพอได้นะครับ ประมาณนี้ก่อนคร่าวๆนะครับ เดี๋ยว print screen ไว้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการเขียน UI นะครับ เขียนบ่อยๆก็คล่องนะครับ ความยากก็คือจะออกแบบ widget หรือว่าโครงสร้างตัว Layout ยังไงนะครับ ตรงนี้ต้องหัดใช้ทั้ง widget ที่เป็น Layout ไม่ว่าจะเป็น Column Padding หรือต้องจำตัว widget ให้ได้ว่าลักษณะตรงนี้เป็น TextFormField หรือ Text Field หรือว่าตรงนี้เป็น RaisedButton นะครับ แล้วก็ใส่ property ให้มันให้ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่ไม่ได้เนี่ย ส่วนใหญ่ผมก็จะหาในเว็บนะครับ ก็ search Flutter RaisedButton ต้องการอะไรก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าลองทำตามผมเรื่อยๆเนี่ยก็จะคล่องนะครับ คล่องก็หมายถึงว่าเราจะรู้ว่าต้องใช้ widget อะไร Layout อะไรนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็น case study ที่สามารถที่จะเห็นภาพได้จริงว่าพอดีไซน์ออกมาแล้ว UI จะเป็นยังไงนะครับ ก็ widget design ตรงนี้ไม่เอาดีกว่า ผมก็ก๊อปโค้ดให้นะครับ Final UI นะครับ โค้ดตรงนี้เดี๋ยวผมทำให้ตัวเล็กนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวก๊อปให้หมดเลยแล้วกันนะครับโอ้มันเยอะนะครับ เล็กอีกนิดนึงมันจะเล็กไปไหมครับผมอยากให้เห็น controller ด้วยนะครับปึ๊บก็ยังไงก็เดี๋ยวผมอัปโหลดโค้ดขึ้น GitHub แล้วก็ PowerPoint ตรงนี้อยู่ใน GitHub ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ